สวัสดีครับ คลิปนี้มาดู sks ZII Gen 2 นะครับ เป็น Gen ใหม่ล่าสุดนะครับ กล่องให้มาเป็นตัว Lingbo นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าสเปคจะเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ได้มีโอกาสมาแกะดูภายในนะครับ สายไฟจากแบตนะครับเขาให้มาเป็นเบอร์ 9 นะครับเนี่ยตัวเนี้ย 9 AWG นะครับ ก็รับไฟได้100กว่าแอมป์นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นสเปคให้ดูว่าขนาดนี้รับไฟได้เท่าไหร่นะครับจำไม่ได้จำตัวเลขไม่ได้เหมือนกันนะครับ น่าจะ100กว่า ถ้าตัวเบอร์ 8 มัน 190 อันนี้อาจจะสัก 150มั้งครับเดี๋ยวจะขึ้นสเปคให้ดู ตัวสายจากแบตก็เส้นใหญ่เหมือนกัน แต่ไม่ได้มีเบอร์บอกนะครับ ตัวสายแบตแต่เส้นใหญ่ใหญ่กว่ารถทั่วไปนะครับ ตัวขั้วน็อตใช้เหมือนเดิม แบตเตอรี่ไม่ได้แกะดูนะครับ ไม่รู้ว่าใช้ของยี่ห้ออะไร แต่เป็น 20 แอมป์นะครับ ตัวปลั๊กชาร์จให้มาเป็นปลั๊กกันน้ำ3 พินนะครับ สายไฟเขาเดินแยกมา ก็อารมณ์เหมือนเวลาเราซื้อรถเดิมมาแล้วก็เอามาเปลี่ยนสายไฟใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้ แยกมา เดี๋ยวจะแกะดูสายตรงนี้ว่าเขาเข้าหัวมายังไง ชุดเบรกเกอร์ก็เป็นที่ครอบกันน้ำ63 แอมป์นะครับ ชุดหลังก็เป็นปลั๊กกันน้ำ ชุดกันขโมย ชุดไฟเลี้ยว มีเส้นนี้ปลั๊กนี้ไม่ได้กันน้ำ น่าจะเป็นชุดไฟท้ายนะครับเนี่ยตัวกล่องตัวนี้ผมยังหาวิธีจูนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีวิธีจะมาอัปเดตให้ดูกัน สเปคกล่องนะครับ 70 แอมป์บวกลบ1นะครับ Max Current ชุดปลั๊กก็จะเป็นปลั๊กคล้ายๆกับพวก EM 50นะครับ แต่ว่าเสียบด้วยกันไม่ได้นะครับ ต้องแปลงปลั๊กก่อน ถ้าเกิดใครจะแปลงใส่ EM 50 EM 100อะไรพวกนี้ต้องแปลงปลั๊กก่อน ชุดกล่องเขาก็ให้เป็นจุกกันน้ำมาเนี่ยแบบเนี้ยครอบไปปึ๊บขั้วบวกขั้วลบขั้วมอเตอร์ต่างๆเนี่ยก็จะมีลูกยางมาครอบขั้วต่างๆไว้ให้ ชุดสายมอเตอร์ก็เป็นล้อลายนี้นะครับเนี่ยลายนี้ ก็จะเป็นคล้ายๆกับรุ่นก่อนนะครับ สายไฟขนาด ไม่แน่ใจว่าเท่ากันหรือเล็กกว่า แล้วก็มีเนี่ยเขาห้อยสายจูนมาให้นะครับ แต่ลองจูนลองใช้สายจูนที่มีอยู่ของโวทอยแล้วจูนไม่ได้จูนไม่เข้านะครับ อื่นๆก็แทบจะไม่ค่อยต่างกับ gen ก่อนๆต่างก็แค่ชุดสายไฟปลั๊กกันน้ำตัวกล่อง pin นี้คนละ pin กันนะครับใครที่จะเอากล่องตัว ZII gen แรกมาใส่ไม่ได้นะครับปลั๊กไม่ตรงกันอันนี้ก็จะมาใส่กล่อง em100 นะครับเปลี่ยนกล่อง em100 เอาไว้ใน U-Box ก็ใครสนใจนะครับ เอา em100 ไปใส่เองนะครับก็ไม่ยากนะครับตอนนี้ผมมีปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ตั้งแต่ ZII Gen 1 Gen 2 หรือว่าตัว Merge Change มีหมดนะครับ ก็เอาไปเสียบ กล่องนี้แล้วก็ รถอันนี้ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวจะลองให้ดู สมมุติว่าเราซื้อ em100 จากร้านเราไปนะครับ แล้วก็ถอดกล่องนี้ออกไปเลยยกออกไปเลยนะครับจะได้ไม่เกะกะ เอาไปขายแล้วก็เก็บไว้ก็ได้ มันก็จะมีอยู่3ปลั๊ก ปลั๊กฮอปลั๊กใหญ่ปลั๊กเล็ก เนี่ยสมมุติว่าอันนี้เป็นปลั๊กฮอนะครับ อันนี้ก็เสียบเข้ากล่อง แล้วก็เอา ปลั๊กฮอเนี่ยเสียบได้เลยนะครับเนี่ย เนี่ยมันก็จะเข้ากล่องได้เลย แล้วก็ ปลั๊กใหญ่ ปลั๊กอีกปลั๊กหนึ่งนะครับของตัวกล่อง เสียบเข้าไปปึ๊บแล้วก็ปลั๊กชุดนี้ ปลั๊ก8 พินนะครับเสียบเข้าไปเลย แล้วก็ปลั๊ก16 พิน ปึ๊บแค่นี้แล้วก็เอาสายแบตเตอรี่ เข้ามาในกล่องช่องนี้แบตลบแบตบวก แล้วก็สายมอเตอร์อันนี้ก็ถอดออกมาจากกล่องเดิมนะครับเนี่ยอันนี้แล้วก็เอามาเสียบกับมอเตอร์เนี่ย3เส้นเนี่ย เหลืองเขียวน้ำเงินเนี่ยจบเลยนะครับแล้วก็จูนก็เอา บลูทูธจูนหรือว่าสายจูนมาเสียบกับ ช่อง4 พินของกล่องเนี่ยมันมาจากกล่องนะครับ จบเลยนะครับไม่ต้องไปตัดต่อสายอะไรเลยดึงปลั๊กเสียบจบเลย ง่ายๆใครสนใจนะครับทักมาได้ วิธีติดตั้งกล่องก็ถอดสายทุกเส้นนะครับสายมอเตอร์สายแบตปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับอันนี้ผมปิดเบรกเกอร์แล้ว แล้วก็ถอดน็อตกล่องถอดปลั๊กกล่องแล้วก็เอากล่องเนี่ยออกมาได้เลยนะครับ สังเกตมันจะมีที่วางกล่องเดิมอะแต่ว่าเราไม่สามารถเอาตัว em100 เนี่ยยัดเข้าไปได้เพราะว่า มันยาวขนาดมันไม่เท่ากันขนาดใหญ่กว่ากันต่อไปก็เปลี่ยนเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์นี้ต้องเปลี่ยนด้วยเพราะว่ากล่องร้อยเราใช้ กระแสเกินเบรกเกอร์ตัวเดิมนะตัวเดิมมัน63แอมป์นะครับ กล่องร้อยเราใช้100แอมป์กว่านะครับก็ต้องถอดออก อันนี้แล้วก็ถอดเบรกเกอร์เก่าออกนะครับ ปลดสายระวังสายมันช็อตกันนะครับเพราะว่ามันมีอยู่เส้นหนึ่งที่มันมาจากแบตอยู่นะครับยังมีไฟอยู่ระวังไปโดนขั้วลบนะครับ ก็ยกออกมาก่อนแล้วก็เปลี่ยนทีละเส้นเอาขานี้เสียบกับขานี้แล้วก็ค่อยเอาขามาเสียบกับอันนี้เบรกเกอร์ปิดอยู่นะครับ พอเปลี่ยนเสร็จอันนี้ผมใช้เป็นเบรกเกอร์150แอมป์นะครับเปลี่ยนเสร็จก็ใส่กับรูเก่าได้เลย ปึ๊บ คลิปนี้ก็จะมาให้ดูนะว่าการเปลี่ยนกล่อง em100 เปลี่ยนด้วยตัวเองนะครับไม่ยากนะครับอันนี้เปลี่ยนเบรกเกอร์ ต่อไปเราเปลี่ยนตัวเนี้ยเราก็ต้องมา เจาะรูตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ยรูเบรกเกอร์เดิมมันจะเล็ก เดี๋ยวก็ปาดออกข้างให้ดู เราก็จะปาดแค่เนี่ยสังเกตรูนะมันจะมีบ่า เราเอาแค่บ่าตรงนี้ออกนะครับตัดตรงนี้เนี่ย ตัดนี้เข้ามาเอาแค่ตรงที่มันนูนออกมาออก ทั้งบนและล่างเลย เราก็ปาดแค่อันนี้แล้วก็อันนี้เนี่ยแล้วก็ออกได้เลยแค่นี้พอนะครับ แค่นี้เพียงพอแล้ว ขั้นต่อไปเราก็จะเจาะรูติดตั้ง em100 นะครับเนี่ย ก็วิธีการนะครับเนี่ยผมแนะนำนะครับเนี่ย มันจะมีเส้น U-box ตรงเนี้ยเส้นขอบอย่างเงี้ยให้มันต่ำลงไปสักประมาณ ครึ่งมิลไม่ใช่ครึ่งมิลครึ่งเซนประมาณเนี้ยหรือจะชิดเลยก็ได้แต่ผมแนะนำให้มันถอยลงไปหน่อย แล้วก็ mark รูนะครับ mark ตรงนี้แล้วก็สว่าน เบอร์ 4.5 มิลหรือเบอร์ 5 มิลก็ได้เจาะเข้าไปเลยทำ mark ไปก่อนแล้วค่อยเจาะ แล้วก็มันจะต้องเจาะรูล่างตรงนี้ด้วยถ้าเกิดเราต่ำไปอ่ะมันจะไม่มีพื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วถ้าต่ำมากไปอย่างเงี้ย เรามาดูด้านหลัง นะสังเกตถ้าเกิดเราต่ำมากไปมันอยู่ตรงนี้ตรงเนี้ยมันเป็นที่ บังโคลน มันจะใช้ไอ้ชุด U-box เนี่ยเป็นบังโคลนนะครับถ้าเกิดต่ำไปอ่ะ น้ำจะเข้านะครับเวลาเราใช้น้ำ ที่ผมวัดเมื่อกี้มันจะอยู่ขึ้นมาประมาณนี้มันจะกำลังดีนะครับมันจะเป็นพื้นที่กล่องเก่าอ่ะสายมันจะพุ่งออกมาได้ ถ้าต่ำไปอ่ะไม่ดีนะครับ ถ้ากล่องวางสูงไปอ่ะมันก็จะติดขอบด้านบนตรงนี้ติดขอบเวลาเราปิดเบาะ หลังจากติดตั้ง กล่องใส่น็อตเรียบร้อยก็ใช้โซฮอนะครับขนาดที่ผมใช้28 มิลนะครับ ก็จะเจาะ ผมจะเจาะให้มันตรงกับรูกลางเนี่ยก็คือรูสีเขียวนะครับอันนี้ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้แล้วแต่ใครอยากจะใส่สายทางไหนนะครับแต่ว่า ไอตัวสายไฟมันจะมาจากทางด้านนี้นะครับด้านเนี้ยถ้าเกิดไปไกลอย่างเงี้ยมันจะไม่ถึงนะครับผมก็เลยเจาะประมาณสักเนี่ย ใต้กล่อง ล่างรูเขียวนะครับเนี่ย อาจจะเยื้องนิดหน่อยแต่ผมว่าตรงนี้ดีกว่าเพราะว่ามอเตอร์มันจะ ออกมาแล้วสามสายมันจะ balance กัน เจาะแล้วก็จะเป็นรูในตรงนี้แล้วก็จะประกอบกล่องเข้าที่เดิมนะครับแล้วก็ ร้อยสายมอเตอร์สายปลั๊กต่างๆออกรูนี้นะครับ ก็ประกอบ U-box กลับที่เก่านะครับแล้วก็ลองแทงสายออกมาแล้วก็ลองดูว่าสายมันถึงหรือเปล่าอันนี้มันสายเดิมนะครับ มันสั้นไปมันแบบว่านิดเดียวอ่ะเนี่ย เดี๋ยวต้องมาดึงสายใหม่ให้มันถึงนะครับ แล้วก็อันนี้สายลบถึงนะครับเดี๋ยวสายบวกเนี่ยจะต้องจัดสายด้านในใหม่ ส่วนปลั๊ก2ปลั๊กนะครับที่มาจากตัวรถก็เดี๋ยวเราใช้สายแปลงต่อแล้วเข้ากล่องได้เลยส่วนปลั๊กมอเตอร์ถึงนะครับสามารถดึงได้อีกเนี่ยยังมีสามารถดึงได้ถึงแน่นอน เดี๋ยวต้องไปดูสายขั้วบวกนี้ อันนี้ก็ให้ดูนะครับตอนที่เจาะรูนะครับถ้าเกิด ตำแหน่งนี้นะครับเนี่ยสายมันก็จะออกมา กึ่งกลางนะครับ balance กัน ต่อไปก็ต่อชุดปลั๊กนี้เข้ากับชุดปลั๊กกล่องนะครับที่เตรียมไว้ ก็เอาปลั๊กที่เตรียมไว้นะครับเนี่ยตัวชุดกล่องนะครับที่แปลงไว้เสียบเข้ากับ ชุดปลั๊กรถได้เลยแค่นี้จบเลยนะครับต่อไปก็เปิดเครื่องแล้วก็เสียบสายจูนได้เลยนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงนะครับในการติดตั้งกล่อง em100 นะครับ เพราะว่าคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนสายไฟนะใช้สายไฟเดิมนะครับ ปลั๊กก็จะอยู่ประมาณนี้ไม่ต้องตัดต่อสายนะครับใช้สายเดิม มีปลั๊กแปลงมาให้เบรกเกอร์ติดตั้งเรียบร้อยก็จะ เข้ารูพอดีนะครับแบบที่ผมบอกทีแรกนะครับ ให้ตัดแค่ขอบนะครับทั้งสองฝั่ง แล้วก็จูนให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยไปทดสอบกัน เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สองนะครับ เกียร์สามครับ ก็ทุกระบบเหมือนเดิมนะครับ ปิดเปิดใหม่ก็จะเป็น P นะครับ บีบเบรกนะครับเพื่อปลด P เบรกนะครับ ปรับเกียร์นะครับปุ่มเดิม1 2 3เหมือนเดิมนะครับ พวกระบบอะไรพวกนี้เหมือนเดิมทุกอย่างเปิดปิดไฟไม่ได้เกี่ยวกับระบบ กล่องนะครับ อันนี้เซตปิดเปิดไว้เป็นเกียร์หนึ่งนะครับสมมติว่าปิดเปิดกุญแจ ก็จะเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สองก็ค่อยเปลี่ยนเวลาเราใช้งานนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวไปทดสอบกัน ใครสนใจนะครับ em100 ปลั๊กแปลงตรงรุ่นนะครับ ติดต่อมาได้เลย คลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ